I saw the flashes in the dark, colors on the wall.
แฟนบอลส่วนใหญ่น่าจะเคยเห็นภาพนี้กันมาแล้วครับ Vinnie Jones และ Paul Gascoigne กับภาพบีบกล่องดวงใจในตำนาน สีหน้าของทั้งคู่สื่อสารถึงอารมณ์ของตัวเองได้อย่างชัดเจนครับ เมื่อคนหนึ่งกัดฟันขย้ำด้วยความหมั่นเคี้ยว ขณะที่อีกคนกำลังสะดุ้งกรี๊ดน้ำตาคลอเบ้าในแบบที่ผู้ชายทั่วโลกเห็นสีหน้าแล้วแทบจะเจ็บแทน แต่ทุกคนรู้ไหมครับ ว่าเบื้องหลังเหตุการณ์ในภาพนี้ มันเกิดขึ้นได้ยังไง วันนี้เราจะไปติดตามที่มาของภาพบีบกล่องดวงใจในตำนาน และวิธีการล้างแค้นของ Paul Gascoigne ที่ก่อให้เกิดความฮาและมิตรภาพของเพื่อนแท้ได้อย่างไม่น่าเชื่อ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ในแมตช์ระหว่างวิมเบิลดันพบนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ซึ่งจบลงด้วยการเสมอกัน ศูนย์ประตูต่อศูนย์ มันเป็นเกมที่จืดมากในแบบที่ไม่มีอะไรให้พูดถึงเลย แต่สุดท้ายมันก็มีเรื่องให้ได้คุยกันจนได้ โดยเกิดขึ้นจากความบ้าระห่ำของ Vinnie Jones ที่เลือดสูบฉีดเกินพิกัด ไปบีบไข่ Paul Gascoigne จนต้องร้องจาก คือผมเห็นแววตาของเขาทีไรผมสงสารเขาจริงๆครับ นี่แหละครับที่เขาบอกว่าภาพหนึ่งภาพ สื่อความหมายได้นับล้าน แต่ก่อนจะไปว่ากันถึงรายละเอียดและบทสรุปสุดเพี้ยนของเรื่องที่ว่านี้ เราอาจจะต้องเกริ่นสรุปกันคร่าวๆสักนิดครับว่า Vinnie Jones และ Paul Gascoigne เป็นใคร เรามาเริ่มกันที่ Vinnie Jones ก่อนครับ เขาเป็นอดีตกองกลางฮาร์ดแมนที่เล่นบอลหนักและเถื่อนที่สุดคนหนึ่งของลีกอังกฤษ ซึ่งได้ทำให้เขากลายเป็นพ่อค้าแข้งที่มีแฟนบอลเกลียดมากที่สุดคนหนึ่งในยุคนั้น หน้าตาและคาแรคเตอร์ของเขากวนตีนมากครับ โดยทั่วไปแล้วเขาจะถูกผู้คนส่วนใหญ่จดจำในยุคที่เล่นให้วิมเบิลดัน และถือเป็นหนึ่งในหัวโจกของขุนพลเดอะเครซี่แก๊งทั้งในชุดที่คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ด้วยการล้มลิเวอร์พูลแบบช็อกโลก รวมไปถึงทีมยุคโจคินเนียที่เขย่าพรีเมียร์ลีกด้วยบอลสไตล์อังกฤษโบราณ และสูตรเล่นลูกตั้งเตะนับร้อยนับพันที่จะทำให้โบตันยุคบิ๊กแซมดูแบ๊วไปเลยครับ โดยสไตล์การเล่นอันป่าเถื่อนนี้เองมันก็ทำให้เขาสร้างสถิติโดนใบแดงไปถึง สิบสอง ใบตลอดอาชีพการค้าแข่ง แถมเขายังเป็นเจ้าของสถิติเพี้ยน เคยโดนใบเหลืองเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษ โดยเกิดขึ้นหลังจากเริ่มเขี่ยบอลเพียง ห้า วินาทีในเกม เอฟ เอ คัพ ที่เชลซีพบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ซึ่งได้ทำให้แซมแฮมแมน อดีตประธานสโมสรวิมเบิลดัน เรียกเขาว่านักบอลสมองยุง เอาตรงๆเลยนะครับ Vinnie Jones เป็นนักเตะในแบบที่ผมขอใช้คำว่ามีฝีเท้าแค่พอใช้ได้ครับ คือเขามีจุดเด่นเรื่องการเล่นหนัก ความทุ่มเท ความเป็นผู้นำ เคยติดทีมชาติเวลส์ไป เก้า เกม แต่ในแง่ของทักษะความสามารถ เขาไม่ใช่รีโน่ กัตตูโซ รอยคีน ปาทริกเวียร่า หรือเซกิโอ บุสเกต คุณเข้าใจใช่ไหมฮะ และนั่นก็ตรงกันข้ามกับเจ้าอ้วนซ่า Paul Gascoigne ครับ เพราะถ้าหากย้อนกลับไปในช่วงต้นยุคทศวรรษที่ เก้าสิบ แกสซ่าคือแข้งดาวรุ่งจรัสแสงที่ว่ากันว่ามีพรสวรรค์มากที่สุดของอังกฤษในรอบหลายสิบปีเลยทีเดียว โดยเริ่มต้นอาชีพการค้าแข้งกับนิวคาสเซิล สเปอร์ ลาซิโอ เรนเจอร์ส มิดเดิลสโบร และก็อีกหลายต่อหลายทีม รวมไปถึงการติดทีมชาติอังกฤษ ห้าสิบเจ็ด นัดทำไป สิบ ประตู โดยเฉพาะเรื่องเหล้ายาที่ทำให้แกสซ่ามีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายอย่างต่อเนื่อง แถมเขายังกินแต่อาหารฟาสต์ฟู้ด ไม่สนใจโภชนาการ ไม่สนวิธีการดูแลตัวเองหรือการหลับนอนใดๆทั้งสิ้น และมันเป็นแบบนั้นเรื้อรังเรื่อยๆมาจนถึงช่วงหลังแขวนสตั๊ด จนทำให้ต้องเข้ารับการรักษาทั้งร่างกายและก็จิตใจที่ผุพังไปหมด ทั้งหมดนั่นคือเรื่องราวคร่าวๆของอดีตสองแข้งคนดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกครับ คราวนี้ถ้าเราตัดภาพกลับมาที่เหตุการณ์บีบไข่บรรลือโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เราจะพบว่า Paul Gascoigne ตอนนั้นเพิ่งอายุ สิบเก้า ปี และกำลังเป็นพ่อค้าแข้งดาวรุ่งฟอร์มร้อนฉ่าเลยครับ คือดูแล้วรู้เลยว่าอนาคตน่าจะดังระเบิดแน่นอน ขณะที่ Vinnie Jones เองก็ไม่ธรรมดาครับ ขุนพลเดอะเครซี่แก๊งของเขาชื่อเสียงโจษจันไปทั่วทั้งอังกฤษ แถมหลังจากนั้นราวๆสามเดือน พวกเขาก็จัดการหักปากกาเซียนโค่นพลพรรคหงแดงในนัดชิง เอฟ เอ คัพอย่างที่ผมได้บอกไปนั่นแหละครับ โดยในช่วงเวลาดังกล่าว ทุกคนต่างรู้ดีว่าถ้าคุณอยากจะหยุดพิษสงของทีมอย่างนิวคาสเซิล คุณก็ต้องหยุดเจ้าหนู Paul Gascoigne ให้ได้ และ Vinnie Jones ก็คือคนที่ต้องรับหน้าที่นี้ครับ ซึ่งไอโรคจิตก็ไม่ทำให้เพื่อนๆทุกคนต้องผิดหวังเลยจริงๆ
They're hanging at my place. I don't know who they are. I met them at some bar.
สำหรับ Vinnie Jones การจะประกบเด็กนรกอย่างแกสซ่า คุณจะใช้แค่ฝีเท้าและความทุ่มเทเพียงเท่านี้ไม่ได้ครับ แต่คุณจะต้องใช้เกมจิตวิทยาไซโคคู่แข่งให้สติแตกได้มากที่สุด ซึ่งวิมเบิลดันยุค Crazy Gang ก็คือหนึ่งในทีมที่เชี่ยวชาญกลเม็ดชกใต้เข็มขัดในยุคนั้นแทบทุกรูปแบบ และทุกอย่างก็เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ในอุโมงค์เลยครับ แทนที่จะแค่ยืนเขย่าขาเตรียมเดินลงสู่สนาม Vinnie Jones เริ่มเกมไซโคของเขาทันที โดยจัดการหันหน้าไปตะโกนใส่แกสซ่าว่า เฮ้ย ไอ้อ้วน เดี๋ยวในสนามมึงเจอกู กูจะตามมึงไปทุกที่ เพราะวันนี้กูไม่ได้มาเตะบอล แล้วมึงก็จะไม่ได้เตะเหมือนกัน โจนใส่ยับเลยครับ เขาใช้ปากเยอะพอๆกับใช้เท้าเตะบอลเลย เขาตามแกสซ่าไปทุกที่อย่างที่เขาพูด แล้วด่า trash talk แบบไม่ยั้ง ที่มีเปิดเผยมาในภายหลังก็อาทิเช่น มึงรู้จัก Vinnie Jones เปล่า มึงรู้เปล่ากูเป็นยิปซี เงินกูมีมากมายล้นฟ้า และกูก็จะกัดหูมึงให้ขาดแล้วถุยทิ้งลงพื้นให้มึงดู คือประโยคนี้มันเป็นประโยคที่คนไทยอย่างเราอาจจะต้องใช้การตีความกันเล็กน้อยนะครับ สิ่งที่ Vinnie Jones พยายามจะสื่อหลักๆเลยก็คือเขาโหดมากนั่นแหละครับ แล้วเวลาที่คนอังกฤษพูดถึงแก๊งยิปซีเนี่ย มันก็จะเป็นที่รู้กันเลยว่าแก๊งพวกนี้มันโหดจริงๆ แล้วก็มีอยู่จริงในสังคมครับ โดยจะเป็นเหมือนกลุ่มชนเผ่าอพยพที่เข้ามาตั้งรกรากในอังกฤษตั้งแต่ยุคโบราณโบราณ และบางกลุ่มก็เป็นถึงมาเฟียที่เต็มไปด้วยอิทธิพล ถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็ให้ลองนึกถึงแก๊งของพระเอกในซีรีส์หนัง Peaky Blinders ได้เลยครับ เพราะที่มาของตระกูลตัวเอกในเรื่องก็มีเชื้อสายมาจากพวกยิปซีเหมือนกัน หรือตัวละครของแบรดพิตต์และแก๊งของเขาในหนังเรื่อง Snatch ที่ชกมวยกันเก่งๆ มีความเจ้าเล่ห์แล้วย้ายถิ่นฐานไปเรื่อยๆ นั่นก็ใช่ด้วยครับ แล้วคนพวกนี้จะมีสำเนียงการพูดเฉพาะตัวที่ฟังยากยาก อย่างคำว่าเฮ้ยที่ Vinnie Jones พูดเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเขาพูดในสำเนียงประมาณว่าอ้อยอะไรประมาณนั้นครับ พอฟังรวมๆแล้วถ้าคนภาษาอังกฤษไม่แข็งแรง อาจจะมึนได้เลยเหมือนกันนะฮะ
Right.
ซึ่งในสมัยนั้นแกสซ่ามันก็ยังไม่ได้ซ่าขนาดนั้น พอมาเจอความบ้าของ The Crazy Gang เข้าไป แกก็ไม่กล้าหือเหมือนกันครับเดฟ บีเซนอดีตมือกาวของวิมเบิลดันก็แฉเรื่องนี้เพิ่มเติมด้วยครับว่าเวลาวิมเบิลดันได้ลูกทุ่มในแดนคู่แข่งในสมัยนั้น พวกเขาจะพยายามเล่นลูกทุ่มไกลให้เข้าไปถึงในกรอบเขตโทษอยู่ท่าเดียว ซึ่งหลายๆครั้งเนี่ย Vinnie Jones จะต้องรับหน้าที่เป็นคนทุ่ม และในเกมกับนิวคาสเซิลเขาก็ยังรับหน้าที่นี้เหมือนเดิมครับ แต่ในทุกๆครั้งก่อนจะเดินไปทุ่ม โจนส์ก็ไม่วายต้องขู่ฟอดฟอใส่แกสซ่าทิ้งทวนเอาไว้ก่อน อาทิเช่น เฮ้ย ไอ้แกสซ่า กูไปทุ่มบอลก่อน มึงรอนี่นะ เดี๋ยวกูกลับมา อะไรแบบนี้ครับ และที่ตลกก็คือเดฟบีเซนบอกว่าแกสซ่ามันก็ยืนรออยู่ตรงนั้นที่เดิมจริงๆไม่คิดหนีไปไหนเลย เสมือนยินดีรอให้โจนส์กลับมาตามประกบตามด่าเขาต่อ อะไรครับเนี่ย แต่เรื่องพวกนี้มันปกติครับมันเป็นเรื่องของการพูดข่มขวัญคู่แข่งทั่วไปและไม่ได้มีการพูดในเชิงเหยียดเชื้อชาติหรือเหยียดเพศ ไม่มีใครข้ามเส้นใครแบบน่าเกลียดขนาดนั้น แม้กระทั่งที่มาของการที่ Vinnie Jones เข้าไปบีบกล่องดวงใจแกสซ่ามันก็เป็นอะไรที่จริงๆแล้วธรรมดามากๆนะฮะ เรื่องของเรื่องก็คือในจังหวะดังกล่าวนิวคาสเซิลได้ลูกฟรีคิก และโจนส์ก็วิ่งประกบ Gascoigne ตามปกติ แต่คราวนี้ Gascoigne มันมีการไปพูดจิก Vinnie Jones คือนิดนึงว่า มีใครจ้างมึงมาตามประกบกูเป็นพิเศษเปล่าวะเนี่ยเขาจ่ายให้มึงเท่าไหร่ มึงได้ร้อยปอนด์สำหรับงานวันนี้หรือไง เท่านั้นแหละครับ Vinnie Jones ที่ไม่รู้ไปดีดมาจากไหนก็จัดการคว้ากล่องดวงใจแกสซ่าหมับเข้าให้ แถมยังบีบไม่ปล่อยซะด้วย จนกลายเป็นหนึ่งในภาพถ่ายอมตะของพรีเมียร์ลีกอย่างที่เราเห็นเห็นกันเนี่ยแหละครับ และนั่นก็คือไฮไลท์เพียงหนึ่งเดียวหลังจบเกมเกมนี้ครับ เหล่าขุนพลเครซี่แก๊งต่างเข้ามายินดีปรีดากับ Vinnie Jones ที่สร้างวีรกรรมสุดเพี้ยนให้ผู้คนได้โจษจัน พวกเขาคุยกันและหัวเราะร่าในห้องแต่งตัว ไม่มีใครด่า Vinnie Jones เลยนะครับ ทุกคนชื่นชมเขาแบบว่าโหเจ๋งเจ๋งมากเพื่อน แต่ในระหว่างที่กำลังขำกลิ้งกันอยู่นี่เอง อยู่ดีๆก็มีสตาฟโค้ชของนิวคาสเซิลเปิดประตูเข้ามาพร้อมด้วยดอกกุหลาบสีแดงช่อใหญ่ แล้วเดินเข้ามาหาโจนส์ ก่อนจะพูดสั้นๆว่า แกตซ่าส่งมาให้ ครับ ใครมันจะไปคิดครับว่านักฟุตบอลอาชีพคนหนึ่งจะได้รับช่อดอกไม้จากคนที่เขาเพิ่งบีบไข่แทบแตกไปเมื่อราวๆครึ่งชั่วโมงที่แล้ว ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นถึงนิสัยบ้าๆแบบเพี้ยนมาเพี้ยนกลับของคนอย่าง Paul Gascoigne อยู่เหมือนกัน แต่ Vinnie Jones ไม่ยอมให้เรื่องจบลงแค่นี้แน่นอนครับ เขารีบวิ่งไปในห้องน้ำแล้วหยิบไม้ขัดส้วมให้สตาฟโค้ชคนดังกล่าวส่งให้แกสซ่าเป็นการตอบแทน ก่อนที่ทั้งสองทีมจะแยกย้ายกลับบ้านไป จริงๆแล้วถ้าเรามองกันดีๆเราจะเห็นได้เลยว่าลึกๆแล้วทั้งคู่ให้ความเคารพซึ่งกันและกันอยู่บ้างนะครับ แต่มันแค่มาในรูปแบบของคนสองคนที่กวนตีนกันไปไปมาๆเหมือนคนบ้าที่คุยภาษาเดียวกันรู้เรื่อง คือภาพมันอาจจะออกมาดูหวือหวาขำขันจนกลายเป็นตำนาน แต่จริงๆแล้วเหตุการณ์มันไม่มีอะไรซีเรียสเลยนะครับ เอาแค่ตอนจบเกมเนี่ยทั้งสองคนก็ปรีเข้าไปจับมือกันกระหนุงกระหนิงแล้วเรียบร้อยด้วยซ้ำครับแต่สิ่งที่หลายๆคนไม่รู้ในตอนนั้นก็คือ ไอ้อ้วนซ่า Paul Gascoigne เนี่ยมันกำลังมองหาโอกาสที่จะแก้แค้น Vinnie Jones อยู่เหมือนกันครับ และโอกาสนั้นก็มาถึง ในอีกราวๆสามเดือนถัดมา เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นตอนที่ Paul Gascoigne ตัดสินใจเบี้ยวคำสัญญาที่ให้ไว้กับเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันอดีตกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วหันไปเซ็นสัญญาซบตักท็อตแนมฮอสเปอร์แทนในช่วงหลังจบซีซั่น หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แป แปดสิบแปด สนนค่าตัวราวๆ สองจุดสอง ล้านปอนด์ ทำให้เขาต้องโยกย้ายถิ่นฐานมาอยู่ในกรุงลอนดอนครับ นั่นทำให้เขายกสายโทรหารุ่นพี่เจ้าถิ่นอย่าง Vinnie Jones ให้ช่วยปรับตัวเข้ากับชีวิตในเมืองใหม่ ซึ่งไอโรคจิตก็ช่วยเต็มที่เลยครับ จนทั้งคู่กลายเป็นเพื่อนสนิทที่ไปมาหาสู่กันอยู่เรื่อยๆ แต่สิ่งที่ Vinnie Jones ไม่รู้ก็คือภายใต้รอยยิ้มของแกสซ่านั้น มันมีคนเพี้ยนที่กำลังมองหาโอกาสเหมาะๆในการแก้แค้นอยู่ หนังจีนบอกล้างแค้น สิบ ปียังไม่สาย และนี่นับประสาอะไรกับแค่ สาม เดือนของแกสซ่าครับ วันชำระแค้นของเขาเกิดขึ้นเมื่อตอนที่ Vinnie Jones ชวนเขาไป hang out ที่บ้าน กินดื่มอะไรกันก็ว่าไปครับ แต่มันก็จะมีกิจกรรมหนึ่งที่พวกเขาวางแผนจะทำกันในวันนั้นก็คือการยิงเป้าบินครับ คือถามว่าแกสซ่าถึงขั้นวางแผนอะไรไว้ล่วงหน้าไหม มันก็ไม่ได้ทำขนาดนั้นหรอกครับ แต่พอเห็นว่ามีปืน มีอุปกรณ์แกล้ง สมองเขาแล่นเลยครับ คือปืนเนี่ยมีอยู่อันเดียวต้องผลัดกันยิงคนละตา ซึ่งไอตอนจังหวะที่ Vinnie Jones ยิงมันก็ผ่านไปปกติ เขาก็ส่งปืนต่อให้แกสซ่าแล้วก็สอนคร่าวๆว่าจับอย่างนี้นะ เล็งตรงนี้ ยิงตรงนี้ รอเป้าบินขึ้นไปแถวๆนี้นะ นึกออกไหมครับ ไอ้แกสซ่ามันก็ผงกหัวรับบอกว่าเข้าใจเข้าใจ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเข้าใจจริงหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเลยก็คือทันทีที่สอนเสร็จ Paul Gascoigne มันทำหน้านิ่งๆ แล้วหันกระบอกปืนมาที่หน้าของ Vinnie Jones ซะอย่างนั้นครับ ซึ่งโจนส์เล่าให้ฟังเองในภายหลังว่าเขาและเพื่อนอีกหนึ่งคน เวอรับประทานถึงขั้นล้มลงไปกองกับพื้นเลยนะฮะ แล้วก็ตะโกนด่าว่าหันกระบอกปืนไปทางอื่นเว้ยไอ้ควาย ประมาณนั้นครับ ทำเอาแกสซ่าขำกลิ้งไปเลย แต่ในระหว่างที่ขำเนี่ยมันก็ไม่ได้หันกระบอกปืนไปทางอื่นนะครับ มันแกล้งทำท่าจะง้างไกแกล้งทำท่าเล็งอะไรไปเรื่อยตามประสา ลูกกระสุนก็อยู่ในนั้น แล้วก็พูดประโยคสั้นๆออกไปว่า ทำไมมึงไม่ลองเข้ามาบีบไข่กูตอนนี้ดูล่ะไอ้ไฟ ก็เป็นอันว่าแกสซ่าได้ล้างแค้นสมใจครับ และทั้งคู่ก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่วันนั้น อาชีพการค้าแข้งของ Vinnie Jones ก็ดำเนินไปเรื่อยๆมาเรียงๆไม่ได้หวือหวาอะไร ความสำเร็จสูงสุดของเขาคือแชมป์ เอฟ เอ คัพปี แปดแปด รายการเดียวที่ผมเคยพูดไปนั่นแหละครับ ก่อนจะประกาศแขวนสตั๊ดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่สิ่งที่น่าเหลือเชื่อโดยส่วนตัวสำหรับผมเลยนะ ก็คือการที่ Vinnie Jones กลับกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จสุดๆ ตอนผันตัวไปเป็นนักแสดงฮอลลีวูด เรียกได้ว่าในหมู่ของอดีตนักฟุตบอลที่ผันตัวไปเป็นดาราเนี่ย ผมกล้าพูดเลยนะครับว่าผมไม่เคยเห็นอดีตนักฟุตบอลคนไหนที่มีทักษะการแสดงและมีเสน่ห์ในระดับเดียวกับเขา และมันได้กลายเป็นอาชีพที่ทำเงินมหาศาลให้กับ Vinnie Jones มาจนถึงตราบทุกวันนี้ เรียกได้ว่าเทียบกับตอนเตะบอลไม่ได้เลยครับ ขณะที่แกสคอยนั้นใช้ร่างกายเปลืองเหลือเกินตั้งแต่ตอนช่วงค้าแข้งอยู่ และยิ่งใช้เปลืองกว่าหลังจากแขวนสตั๊ดปี สองพันสี่ ชีวิตของแกสคอยตกต่ำลงเรื่อยๆ เขาใช้จ่ายแบบสิ้นเปลืองไม่ยั้ง เงินเก็บแทบไม่เหลือ แถมยังมีภาวะติดเหล้า ต้องเข้ารับการรีแฮบไปหลายครั้งหลายครา สุขภาพร่างกายเขาทรุดโทรมมากๆ แต่ก็ยังดีที่มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการให้ความช่วยเหลือกันอยู่เรื่อยๆ และหวังอยู่เสมอว่าแกสซ่าจะก้าวพ้นขุมนรกในใจของตัวเองได้สักที วันเวลาหมุนเลยผ่านไป ภาพในตำนานของ Vinnie Jones และ Paul Gascoigne กลายเป็นแค่ความหลังให้ผู้คนได้นึกถึงยุคทองของทั้งคู่ ใบหน้าที่เคยเยาว์วัยถูกพรากหายไป ทดแทนด้วยริ้วรอยย่นและอายุที่มากขึ้นตามกาลเวลาของชายอายุแตะหลักห้าที่เด็กรุ่นใหม่สามารถเรียกว่าลุงได้แบบไม่เคอะเขิน ภาพบีบกล่องดวงใจสุดฮายังคงทำให้พวกเราขำขันยิ้มได้เสมอจนถึงทุกวันนี้ แม้กระทั่งโจนส์และแกสซ่าก็คงฮากลิ้งไม่ต่างกันถ้าเกิดมาเห็นอีก แต่ความสวยงามที่เพิ่มเติมขึ้นมาอย่างน่าประหลาดก็คือ มันสามารถทำให้ทั้งคู่รู้สึกยิ้มซาบซึ้งได้ด้วยเช่นกัน และมันซึ้งมากจนถึงขั้นที่คนแก่เพี้ยนๆสองคนกลั้นน้ำตาไม่ไหวเลยครับ
He, he deserved that a bit because he came out in the, in the warm-up and there was girls coming over with flowers and roses and all that. And he was loving it. And then I looked up, wow, you'll do for me today, son. And, I, and, and that,
How, how good was he?
One of the best, if not the best, I played against.
Gazza, what does that, what does that make you feel to hear that?
It's great to hear him, you know, and he's, he's been thirty years, he's been a friend of mine. <laughs> He's, he's a diamond.
คุณไม่รู้หรอกครับว่าสำหรับคนยุค เก้าสิบ อย่างผม การได้เห็นอดีตพ่อค้าแข้งเถื่อนๆเพี้ยนๆสองคนมานั่งปรับทุกข์เปิดใจคุยกันแล้วร้องไห้ในรายการทีวีเนี่ย มันควรจะเป็นความรู้สึกแบบไหน แต่นั่นคือข้อดีของสิ่งที่เรียกว่าความทรงจำครับ มันเหมือนเหล้าที่ยิ่งบ่มก็ยิ่งอร่อย ยิ่งพูดรำลึกขุดกลับไปไกลเท่าไหร่ ก็ยิ่งออกรสชาติ เขาถึงบอกไงครับ ที่ว่าคนแก่ชอบคุยกันเรื่องความหลัง พอคุณเริ่มแก่ เดี๋ยวคุณจะรู้เองครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและสนับสนุนมาจนถึงวันนี้ มีความคิดเห็นอะไรก็สามารถแลกเปลี่ยนคอมเมนต์กันได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ That Football That Moment ลากันไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ